ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
พาเขาปราสาทไปหาผีเสียวพ้นเสียว อยู่กลางปราสาท
ดู ไปเลยพี่น้อง
ลุย พี่น้องได้จะได้โชคได้หมานเป็นตัวใดนี่พา ยัง
หรือไม่เป็นก็ดี
เจ็บ
บางเนี่ย
ฮะ
ตายแล้วกูไป
จังได
ตั้งบ่ได้แล้วดินแข็ง
อืม
อืม
นอกนอก ไม่
ไม่สิ อยู่
ถูกไปเด้อ
อยู่ยุงกัด
ทำไมหัวซักเลย หัวซัก งาน
คือเรียกหาแท้นี่
เอาเด้อ พ่อปุ้ยมาเด้อดูดยาเมาเด้อบัด เที่ยวก็ดี <coughs> มื้อนี้ใกล้มื้อ สันวันดีเด้อลูกหลานมาขอนี่โชคขอลาภ น้ำพ่อปูแน่ มันสิซบกับวันทีจังเขาว่าก็ให้มันซบ
เบิ่งเลขธูปมันจะเบิ่งเลขธูปสิออกมาตรงบ่
เบิ่งเลขธูปก่อน
นะครับเบิ่งเลขธูปพร้อมเด้อพี่น้องสิออกมาตรงบ่
แล้วจุดได้หรือเปล่า
อ้าวเราจะมาจุด เดี๋ยวเรามาส่องกันนี่มาส่อง เคยส่องอยู่ต้นคอยนี่นะ แต่ว่าผมก็เห็นเลขหาแท้นะ เห็นคือผมบ่ เห็นบ่เห็นเลขหาบ่
ลุง
ฮะ เพราะผมเห็นเลขหาดินี่
เอ๊ะ
ผมเห็นเลขหาวะ ซูมกันเด้อนี่ ซูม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  สูง เลขห้าเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นี่ซื้อนี่ นี่นี่ครับซื้อนี่
เด้อ ขอเสียงโชคโผลกันเลยเนี่ย จุดธูปเสียงโชคกันเด้อพ่อปู่เอ้ย
เดี๋ยวจุดธูปก่อน
เขียนงามๆเด้อเสียวเอ้ยบาดนี้ ตัวจะเฮ็ดหัวขาดอีกเหรอ เมื่อเขาจะว่าคนเขียนหนังสือบ่เป็นนี่
เฮ็ดหัว เฮ็ดหัวขาดได้ไปตีปริศนาเอา
อืม
เอาเต็มเต็มเลยบัดนี้เนาะ
เอาให้มันเต็มเต็ม
กับเลขคมฝัน กับเลขฝาโลงบอนะครับเลข
นะ
นะครับจุดธูปขออยู่ที่โพนเซียว
เออขอบอกอภัยเด้อ ที่จะพุ่มก็ได้ ช่วยบอกช่วยแก้กัน เลยเป็นถึงเจริญ นี่เขาจะเล่นก็จะเล่นคือกันแหละเขาก็สิเบิ้งสิแล่มาเลี้ยงมาเกียยัง ยิ้มน้ำสำล้านหมดเลย เล่นไปนับกันไป เอา
นี่เราเบิ่งเลขนี่อยู่ต้นไข่นี่
สีดู
นี่ นี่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  เอาเห็นว่านี่ซื้อซื้อนิ้วเนี่ย เลขหยัง ไงเลขหยัง
ว่าสิบเอ็ดแล้ว
เอาสิบเอ็ดพนะ เลขห้า
เออ
เลขห้า
ซูมเบิ่ง
ห้าเห็นว่านี่ซูมให้เบิ่งนี่นั่นน่ะ
อยู่ตรงนี้ว่าสิบเอ็ดแล้ว
เห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่ตัวมังกึ่งอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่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  เห็นบ่เห็นบ่ เอิ้นบ่ได้
เออนี่มันใจบางหัน
อ๋อ
เลขฝาโลงมัน
โอ้
เจ็ดสองห้าเจ็ดสองแปดห้องตีห้า
โอ้เด็กฟ้าลง
บอกหน้าเด้อบอกหน้าเด้อ อันนั้นฝาโลงมึงก็ได้
เขียนให้ชัดๆ
กูมาหน่อยก็ดีนั่งอยู่หัน พับนิ้วมือเบิ่งเนี่ยไปหยัง
ฮะ
บอกกูมาหน่อยดอก พับมือนี่ลงจากนิ้วซี่จากนิ้วกัน
อืม
โอ้ขันเฮ็ดปานนั้นแล้วก็พุดังคักหมดแล้ว
นี่
เสร็จแล้ว
ฮะ ยัง
ไม่ยังล่ะ
นี่เลยก็
เอ๊ะ
ไม่ยังก็นั่น
เป็นหูอย่างเข้าไปเนี่ย
ปูดเขี้ย
นั่นแหละอยู่ข้างเทิงวันมันงู ตกใจหมด อ้าวมาแล้วพี่น้อง เลขยังไง
เจ็ด
ซูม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  เจ็ด
เจ็ดอย่างนอกกูนี่นอก เจ็ดสองห้า
ตัวแรกเจ็ดเด้อเลขถูก
เป็นไงเราว่าอยากให้เป็นเจ็ดสองห้าติ
อืมเจ็ดสองห้า
คันออกมาเจ็ดสองหาจะค่อยว่าหลายตัว มันตรงกับฝาลงพอดีเลยนะ
เจ็ดสองห้าตอนนี้เจ็ดมาแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้
ตอนนี้ก็อยู่ในพ้นต้นคอยนะครับปราสาท พ้นเซียว พ้นเซียวผีพ้น ผีเซียวผีตอง โอ้ล้มพี่น้องล้มล้มล้ม ล้มมือเลย
หมอเอ้ยเดี๋ยวไปโชว์ดูเด้อ เทียนจะคู่ไปใส่บ่หมอ หาวัน เอา ใส่มาแรงเด้อ
อืม
เอาไว้ให้ไต่มือแรงผม
เอาเทียนมาเห็นเซียวดิ
เดี๋ยวนี้เที่ยวใส่ไปเห็นหู เพื่อเรียนไปขึ้นมัน สองทุ่ม สามทุ่ม
เห็นบ่เนี่ยเจ้าว่าจะเห็นบ่เลขห้า เห็นเลขห้าวันนี้ มันอยู่ต้นคอยนะอยู่หมอง เดินเดินนะอยู่หมอง
เห็นหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
สองสอง
ฮะ
สองกับสาม
เออสองกับสามดิเอาทูบมาแล้วครับบังเลขทูบเลขทูบใช่ละ
ตัวที่สองหัวตะขึ้นหัวมาท่านได้หูหรอก
นี่ครับเลขทูบ
เจ็ดสองห้าเด้อ
โอ้เราลุ้นถึงเจ็ดสองห้า พี่น้องลุ้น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 
วันนั้นเราก็รุ่นทั้งสี่ตัว
เอ๊ะ
วันนั้นเราก็รุ่นทั้งสี่แหละ
มาศูนย์กับสองแท้
เอาบ่ศูนย์กับสองนะ
แล้วสองกับแปดตัวแปดกับเก้า ไปเสร็จแล้วหัวมุนมุนขึ้นมาก่อนเด้
หัวมุนนั่น
ม้วนม้วนเลยม้วนอีหลีตัวนั้นโอ้ม้วนอีหลีว่ะ
มุน
ม้วนแท้คือม้วนม้วนตัวใดเด้อบัดทีนี้
มุนสอง
ม้วนสอง
หมุนสองแล้วว่ะเราอยากให้เป็นสองว่ะ
อยากให้เป็นซองเด้อ ตัวไหนเนี่ยตัวนี้
โอ้ยสิศูนย์เลยวะ
ที่ศูนย์ดีดี
อืม
ฮะ
บ่ศูนย์กับเก้า
บ่ศูนย์กับแปดว่ะ
ฮะ
บ่แปดกับเก้า ศูนย์แปดเก้า
ตัวไหนตัวไหน
เบิ่งทรงจักสิเป็นตัวใด
ศูนย์คักๆนั่นแหละ
ศูนย์ แม่นบ่แม่นศูนย์บ่
ศูนย์อย่างงามนั่น
จะแม่นศูนย์อยู่บ่คันแม่นศูนย์ผมก็ที่เว้าแม่นคักแท้
เบิ่งคือมีหัวต่อลงอีก
เอาตัวไหน ที่เป็นศูนย์อีหลีแท้อีหลีติ ผมมาไว้เจ็ด
ยัน
สามศูนย์น่ะ
ยันแปดว่ะ
ฮะ
ยันแปด
ย่านแปดเนี่ยเอาสิจะมาแปดแล้วบ่ทีนี้
ศูนย์มันสิหัวเงา
มาเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเอ้ย
ตัวน้อย
ตัว
ศูนย์มันสิเงา
แรกกับเจ็ดตัวที่สองกับสามตัวที่สามนี่เป็นตัวใดกันเนาะ
แปดแปดแปดตัวนั้น
เอา เอา
แปดแปดแปด
เจ็ดสามอย่างเนาะเจ็ดสามอย่างเนาะเจ็ดสามศูนย์หรือว่าเจ็ดสามแปดเจ็ดสามเก้าเนาะ
แปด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 
ตัวนี้เนาะ พ้นพ้นกับสั้นสั้น
บ่แม่นศูนย์แท้บัดนี้
ฮะ
แปดแปด
บ่เก้ากับแปด
โอ้ผมมาแปดแล้วนี่
แปดแปดแปด
แปดอีเดีย
ฮะ เจ็ดสาม ได้ไง
เอาเป็นตัวไหนบัดนี้
แปด
ฮะ
แปดวะ
เป็นแปด
เจ็ดสามแปด เอา เดี๋ยวให้ใหม่เบิดก่อน
นี่เด้
เฮ้ย
นี่ยัง
แปด
แปดแล้วว่ะ
เต็มเต็มมาแล้ว
แปดเต็มเต็ม
แปดเต็มเต็ม
อืม
อ่ะพี่น้อง
สามแปด
เจ็ดสามแปดเด้อครับเด้อ
เฮ้ยเสียงยังไงตุ่มมึง ครับตัวก็เดือดซอง
เจ็ดสาม เนี่ยมันเอียงไปบังเลยบ่บ่ชัดเลยบ่านี่เสียง
แสงแดด
เสียงสะท้อนเนาะ
อืม
แต่เป็นแปดนั่นละ
แปด
เอาเดี๋ยว ไทยวัฒนัดให้จี้จักบาทนี่เด้อ
ซูมเลย
จี้ไปใกล้ๆนี่ซูมบ่ได้ซูม้หลายแตก
โอ ย มาจากไหนก่อน เจ็ดสามแปดนะครับเจ็ดสามแปดนะครับพี่น้องทุกคนครับเจ็ดสามแปดสามแปดเจ็ดสามแปด นะครับผมจัดไปเลยนะครับ